Mahindra Scorpio-N รุ่นปี สองพันยี่สิบหก เป็นรถ SUV ขนาดกลางสไตล์ออฟโรดที่ได้รับการพัฒนาให้ทันสมัย แข็งแกร่งและตอบโจทย์การใช้งานได้หลากหลายมากขึ้น โดยยังคงเอกลักษณ์ความบึกบึนและภาพลักษณ์ความอึดถึกแบบรถสายลุยเอาไว้ครบถ้วน รุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อตอบสนองทั้งการใช้งานในเมือง การเดินทางไกลและการขับขี่ในเส้นทางทุรกันดาร พร้อมยกระดับด้านความสะดวกสบาย เทคโนโลยีและความปลอดภัยให้ใกล้เคียงกับ SUV ระดับสากลมากขึ้น ดีไซน์ภายนอกของ Scorpio N สองพันยี่สิบหก ดูดุดันและทรงพลังตั้งแต่แรกเห็น กระจังหน้าขนาดใหญ่พร้อมโลโก้ Mahindra ที่โดดเด่นไฟหน้า แอล อี ดี โปรเจคเตอร์ดีไซน์ทันสมัยให้แสงสว่างคมชัดทั้งกลางวันและกลางคืน เส้นสายตัวถังถูกออกแบบให้ดูแข็งแรง มีมิติและให้ความรู้สึกของรถออฟโรดแท้ กันชนหน้าหลังขนาดใหญ่ช่วยเพิ่มภาพลักษณ์ความลุย พร้อมระยะใต้ท้องรถที่สูงทำให้สามารถขับผ่านอุปสรรคได้อย่างมั่นใจ ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ช่วยเสริมความสปอร์ตและความสมดุลของตัวรถโดยรวม ภายในห้องโดยสารของ Mahindra Scorpio-N สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบให้ผสมผสานความหรูหราและความทนทานเข้าด้วยกัน วัสดุภายในเลือกใช้โทนสีเข้มดูภูมิฐาน เบาะนั่งนุ่มสบายรองรับสรีระได้ดีเหมาะสำหรับการเดินทางระยะไกลการจัดวางตำแหน่งเบาะและพื้นที่วางขาช่วยให้ผู้โดยสารรู้สึกโปร่งสบาย ห้องโดยสารสามารถรองรับผู้โดยสารได้ถึง เจ็ด ที่นั่งโดยเบาะแถวที่ สอง และ สาม สามารถพับได้เพื่อเพิ่มพื้นที่บรรทุกสัมภาระตามความต้องการ ทำให้รถคันนี้เหมาะทั้งการใช้งานครอบครัวและการเดินทางแบบผจญภัย แผงคอนโซลหน้ามาพร้อมหน้าจอสัมผัสระบบอินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนผ่าน Apple CarPlay และ Android Auto ระบบสั่งงานด้วยเสียงช่วยให้การใช้งานสะดวกและปลอดภัยยิ่งขึ้น หน้าจอมาตรวัดแบบดิจิทัลแสดงข้อมูลการขับขี่อย่างชัดเจน ระบบเครื่องเสียงคุณภาพสูงช่วยเพิ่มอรรถรสในการเดินทาง พร้อมช่องชาร์จ ยู เอส บี หลายตำแหน่งสำหรับผู้โดยสารทุกแถวที่นั่ง ด้านสมรรถนะ Mahindra Scorpio-N สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะมาพร้อมเครื่องยนต์ที่ได้รับการปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ทั้งเครื่องยนต์เบนซินและดีเซล โดยเน้นแรงบิดที่สูงเหมาะกับการขับขี่ในทุกสภาพถนน เครื่องยนต์ให้กำลังที่เพียงพอสำหรับการเร่งแซงและการบรรทุกหนัก ระบบเกียร์อัตโนมัติและเกียร์ธรรมดาถูกปรับจูนให้เปลี่ยนเกียร์นุ่มนวล ตอบสนองได้รวดเร็วช่วยให้การขับขี่ในเมืองและทางไกลเป็นไปอย่างราบรื่น ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อของ Scorpio N เป็นหนึ่งในจุดเด่นสำคัญโดยสามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้ตามสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นถนนเรียบทางลื่น หรือเส้นทางออฟโรดระบบช่วงล่างถูกออกแบบให้รองรับแรงกระแทกได้ดี ช่วยเพิ่มความมั่นคงและการควบคุมรถที่แม่นยำ แม้ในเส้นทางขรุขระหรือการขับผ่านหลุมบ่อ ตัวรถยังคงให้ความนุ่มนวลในระดับที่เหมาะสมสำหรับการใช้งานประจำวัน ด้านความปลอดภัย Mahindra Scorpio N สองพันยี่สิบหก ได้รับการติดตั้งระบบความปลอดภัยที่ครบครัน ไม่ว่าจะเป็นถุงลมนิรภัยหลายตำแหน่ง ระบบเบรก เอ บี เอส ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน และระบบช่วยควบคุมความเร็วขณะลงทางชัน นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูง เช่นกล้องมองรอบคันเซ็นเซอร์ช่วยจอดและระบบเตือนการชนซึ่งช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ขับขี่ในทุกสถานการณ์ ในด้านการใช้งานจริง Scorpio N สองพันยี่สิบหก ถือเป็นรถที่ตอบโจทย์ผู้ใช้ที่ต้องการความอเนกประสงค์ สามารถใช้เป็นรถครอบครัวในชีวิตประจำวัน หรือใช้เดินทางท่องเที่ยวและผจญภัยในวันหยุดได้อย่างสบาย ความแข็งแกร่งของโครงสร้างตัวถังช่วยให้รถมีความทนทานต่อการใช้งานหนัก ขณะเดียวกันการปรับปรุงด้านความสะดวกสบายทำให้การขับขี่ไม่รู้สึกเหนื่อยล้าแม้ต้องเดินทางไกลหลายชั่วโมง เทคโนโลยีภายในรถยังช่วยเพิ่มความสะดวกให้ผู้ขับขี่และผู้โดยสาร เช่นระบบปรับอากาศอัตโนมัติที่กระจายความเย็นได้ทั่วถึง ระบบกุญแจอัจฉริยะและปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์ช่วยให้การใช้งานง่ายขึ้น ฟังก์ชันเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตและระบบนำทางช่วยให้การเดินทางแม่นยำและทันสมัยมากขึ้น ทำให้ Scorpio N สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นเพียงรถออฟโรดแบบดั้งเดิม แต่เป็น SUV ที่ผสานเทคโนโลยีเข้ากับไลฟ์สไตล์ยุคใหม่ได้อย่างลงตัว โดยรวมแล้ว Mahindra Scorpio N สองพันยี่สิบหก เป็นรถ SUV ที่มีจุดเด่นด้านความแข็งแกร่ง สมรรถนะและความอเนกประสงค์เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถคันเดียวที่สามารถตอบโจทย์ได้ทุกสถานการณ์ ตั้งแต่การใช้งานในเมืองการเดินทางไกลไปจนถึงการลุยเส้นทางทุรกันดาร ด้วยการออกแบบที่ทันสมัยห้องโดยสารที่สะดวกสบายเทคโนโลยีที่ครบครัน และระบบความปลอดภัยที่เชื่อถือได้ รถรุ่นนี้จึงเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่มองหา SUV สายลุยที่ยังคงความคุ้มค่าและความใช้งานได้จริงในทุกวัน